สายชั้นอนุบาล โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย ขอนำเสนอ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี วินัยสร้างได้ง่ายที่บ้านเรา นำโดย นางวรัชยาประจำ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย และรองผู้อำนวยการ3ท่านได้แก่ นายวิษณุชัยนา นางนิพาดามุกดาดี นายรัตนากรวีราพันธ์ จัดทำนวัตกรรมโดย คณะครูสายชั้นอนุบาล โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย ที่มา ภายใต้การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นักเรียนทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ตลอดจนกิจกรรมการเรียนแบบผสมผสานอยู่ที่บ้านของตนเอง เมื่อครูนำวีดิทัศน์นิทานเรื่องเปิ๊บป๊าบไม่มีระเบียบส่งในไลน์ห้องเรียนให้นักเรียนดู ในนิทานมีตัวละครชื่อเปิ๊บป๊าบมีพฤติกรรมชอบทำบ้านรกเลอะเทอะ และหลังจากดูนิทานครูได้สอบถามนักเรียนว่าอยากเป็นเหมือนเปิ๊บป๊าบหรือไม่ นักเรียนส่วนใหญ่ตอบว่าไม่อยากเป็นเหมือนเปิ๊บป๊าบเพราะไม่มีระเบียบในการจัดเก็บสิ่งของให้เข้าที่ทำให้หาของไม่เจอ พฤติกรรมความไม่มีระเบียบ ไม่เก็บของเข้าที่ อาจส่งผลทำให้นักเรียนขาดวินัยในตนเอง เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ดังนั้นควรที่จะฝึกวินัยตั้งแต่วัยเด็กเพื่อให้เกิดความเคยชินและติดเป็นนิสัย จึงได้เกิดแนวคิดในการสร้างนวัตกรรม วินัยสร้างได้ง่ายที่บ้านเรา วัตถุประสงค์ 1. เพื่อฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัยในการเก็บสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆ หลังจากทำกิจกรรมเสร็จ 2. เพื่อสร้างลักษณะนิสัยที่ดีให้กับเด็ก 3. เพื่อให้เด็กได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 และ 3 ทั้งหมด 197 คน เชิงคุณภาพ นักเรียน80%มีระเบียบวินัย มีพฤติกรรมอันพึงประสงค์เพิ่มขึ้น คุณธรรมเป้าหมายที่ต้องการให้เกิด ได้นำหลักอิทธิบาท 4 ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ช่วยทำให้การทำงานประสบผลสำเร็จดังนี้ 1. ฉันทะ นักเรียนมีความพึงพอใจที่จะจัดเก็บของเล่นของใช้ อุปกรณ์การเรียนที่บ้านให้เป็นระเบียบสวยงาม 2. วิริยะ นักเรียนมีความกระตือรือร้นที่จะจัดเก็บของเล่นของใช้ อุปกรณ์การเรียนที่บ้านให้มีระเบียบสวยงาม โดยเริ่มจากของเล่นของใช้ส่วนตัวก่อน แล้วขยายผลสู่ของใช้ต่างๆในบ้านเรือน 3. จิตตะ นักเรียนมีสมาธิ จิตใจแน่วแน่ จดจ่ออยู่กับการจะจัดเก็บของเล่นของใช้ให้เสร็จก่อนที่จะทำกิจกรรมอื่นๆ 4. วิมังสา นักเรียนมีส่วนร่วมกับบุคคลอื่นๆในครอบครัว คิดไตร่ตรองหาแนวทางที่จะทำให้บ้านเรือนมีความเป็นระเบียบสวยงาม ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ครูสื่อสาร สร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองเกี่ยวกับการดำเนินงานในการสร้างวินัยที่บ้านให้แก่นักเรียน 2. กิจกรรมการดูวิดีทัศน์นิทาน โดยครูส่งผ่านช่องทางไลน์กลุ่มห้องเรียน
ไดโนเสาร์พันธุ์เทอราโนดอนล่าได
โดยมีนิทาน 4 เรื่องดังน
ที่รักของพ่อแม่
ี้ 1.
น้องสาว
นิทานเปิ๊บป๊าบไม่มีระเบียบ
แต่เสียอย่างเดียว
2. นิทานต้นมีวินัย
เป็นเปิ๊บป๊าบจอมทำรก ไม่มีระเบียบ
3. นิทานน้องไข่เจียวตอนเก็บของเป็นระเบียบ
ทุกเช้าพอแม่ปลุก ได้ก็
4. นิทานน้องเป็ดอินดี้ตอนไม่เก็บของให้เป็นระเบียบ
เปิ๊บป๊าบ ได้แล้วลูก ไปโรงเรียนสาย
3. นักเรียนทำกิจกรรมการจัดของเล่นของใช้ หลังจากดูคลิปนิทานจบ 4. ผู้ปกครองประเมินพฤติกรรมนักเรียนผ่านช่องทาง Google Form 5. ครูประเมินพฤติกรรมจากภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอ และให้การเสริมแรงผ่านช่องทางไลน์กลุ่มห้องเรียน ผลการดำเนินงาน นักเรียน80%มีระเบียบวินัยในการเก็บสิ่งของ มีลักษณะนิสัยที่ดี และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่งผลต่อสังคม นักเรียนปฏิบัติตนตามหลักธรรมอิทธิบาทสี่ ความรับผิดชอบ จิตอาสา เป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม
จะไปเก็บของของเล่น กับดินสอกับการบ้านนะครับ หรือ
เรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย